ในแวดวงกีฬาหลายครั้งเรามักจะจับจ้องไปที่ผลแพ้ชนะ เหรียญรางวัล หรือว่าสถิติใหม่ๆนะคะ แต่บางทีเรื่องราวเบื้องหลังสนามแข่งเนี่ยกลับซับซ้อนกว่านั้นมากเลย เพราะว่ามันถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยที่เราอาจจะคาดไม่ถึง อย่างเรื่องของการเมืองค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความตึงเครียดล่าสุดของกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพ ซึ่งมันเกี่ยวพันโดยตรงเลยกับการตัดสินใจครั้งสำคัญของประเทศกัมพูชา เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาไล่เรียงข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์นี้ให้กระจ่างที่สุดว่าต้นสายปลายเหตุคืออะไร แล้วจะส่งผลกระทบยังไงต่อไป โดยข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันอ้างอิงจากสถานการณ์ล่าสุดณวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
ใช่เลยครับ ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่มีพัฒนาการต่อเนื่อง แล้วก็น่าจับตามองมากๆ เพราะมันเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนเลย ว่ามิติของกีฬาสามารถสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ยังไง แล้วการตัดสินใจแต่ละอย่างเนี่ยคือมันมีนัยยะที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เสมอเลยครับ ไม่ใช่แค่การตัดสินใจเฉพาะหน้า แต่เป็นการส่งสารทางการทูตในรูปแบบหนึ่งเลยทีเดียว
พอได้ยินแบบนี้เรายิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด อยากให้ช่วยปูพื้นก่อนว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมจู่ๆถึงเกิดประเด็นอ่อนไหวนี้ขึ้นมาระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านเราได้คะ
ครับผม ถ้าจะให้เข้าใจภาพทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนกลับไปที่ต้นตอของปัญหาก่อน ซึ่งมันไม่ได้เริ่มต้นในสนามกีฬาเลยนะครับ แต่มาจากความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา จากข้อมูลของทางมติชนเนี่ยระบุว่าเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นจากการที่ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้ามาก่อน
อ๋อ คือเริ่มจากทางฝั่งนู้นก่อน
ใช่ครับ แล้วแน่นอนว่าฝ่ายไทยก็ได้ทำการยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง ซึ่งเอ่อนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของเราที่มีการกระทบกระทั่งกัน แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนจะรุนแรงพอที่จะส่งแรงกระเพื่อมมาถึงเวทีอื่น
ก็คือเป็นความขัดแย้งทางทหารโดยตรงเลย ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่การที่มันลุกลามมาถึงวงการกีฬาในระดับนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักใช่ไหมคะ
แวดวงกีฬามักจะถูกกันออกไป ในฐานะที่เป็นพื้นที่แห่งมิตรภาพอะครับ แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป ความขัดแย้งทางการเมืองและทางงานทหารที่เกิดขึ้นจริง ได้ขยายวงมาสู่ความสัมพันธ์ในมิติอื่น ๆ อย่างชัดเจน แล้ววงการกีฬาก็ถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งก็นำมาสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เรากำลังจะพูดถึงกันต่อไปครับ
พอได้ยินต้นตอของปัญหาแล้ว มันน่าใจหายนะคะ ที่ความขัดแย้งระดับนั้น จะลามมาถึงวงการกีฬาได้ ซึ่งนั่นก็คงนำมาสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ สถานการณ์ล่าสุดที่ทำให้ทุกคนตกใจก็คือ คณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชา
ได้ส่งจดหมายอย่างเป็นทางการถึงสหพันธ์ซีเกมส์เพื่อแจ้งขอถอนตัวนักกีฬาเพิ่มเติมอีกถึง แปด ชนิดกีฬาเลยครับ
โห แปด ชนิดกีฬาเลย
ครับ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลกระทบในวงกว้างมาก อ้างอิงข้อมูลจากไทยโพสต์นะครับ แปด กีฬาล่าสุดที่ถูกถอนตัวออกไปก็จะมี ยูโด คาราเต้ ปันจักซีลัด เปตอง มวยปล้ำ วูซู ฟุตบอล แล้วก็เซปักตะกร้อครับ
เดี๋ยวสิคะ ฟุตบอลกับเซปักตะกร้อก็ถอนตัวด้วยเหรอคะ นี่มันเป็นกีฬามหาชนของภูมิภาคเราเลยนะ การเลือกถอนตัวจากกีฬาพวกนี้มันดูเหมือน ไม่ใช่แค่การลดจำนวนนักกีฬา แต่เป็นการเลือกส่งสัญญาณบางอย่างที่ต้องการให้คนเห็นในวงกว้าง คุณคิดว่าการเลือกกีฬาเหล่านี้มันมีความหมายแฝงอยู่ไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ถ้าเรามองให้ลึกลงไป การเลือกถอนตัวจากกีฬาเหล่านี้มันคือการส่งสารทางการเมืองที่ชัดเจนมาก คือก่อนหน้านี้นะครับกัมพูชาได้แจ้งถอนตัวจากกีฬาบิลเลียดสปอร์ตแล้วก็มวยไทยไปแล้ว
อ๋อ มีก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ใช่ครับ ซึ่งพอรวมกับ แปด ชนิดกีฬาล่าสุด ก็เป็น สิบ ชนิดกีฬาพอดี การถอนตัวจากมวยไทยก็เหมือนเป็นการตอกย้ำประเด็นอ่อนไหว เรื่องรากเหง้าทางวัฒนธรรม ส่วนเซปักตะกร้อก็เป็นกีฬาที่เป็นมรดกร่วมกันของภูมิภาค การถอนตัวจากกีฬานี้จึงเหมือนเป็นการบอกว่าเราขอแยกตัวออกจากมรดกที่เคยมีร่วมกัน และที่สำคัญที่สุดคือฟุตบอล ซึ่งเป็นกีฬาสากลที่มีคนติดตามมากที่สุด การถอนตัวจากฟุตบอลนี่รับประกันได้เลยว่าจะต้องเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วทั้งภูมิภาค นี่คือการใช้กีฬาเป็นเครื่องมือทางการทูตเชิงสัญลักษณ์โดยตรงเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือเลือกกีฬาที่ส่งผลกระทบทางความรู้สึก แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมในสื่อได้มากที่สุด หลังจากถอนตัวไปเยอะขนาดนี้ และตอนนี้กัมพูชาจะส่งนักกีฬาลงแข่งในกีฬาประเภทไหนบ้างคะ ยังเหลืออยู่อีกกี่ชนิดกีฬา
จากข้อมูลล่าสุดนะครับทำให้ตอนนี้กัมพูชาจะเหลือการส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ เพียง สิบสาม ชนิดกีฬาเท่านั้นครับ
เหลือแค่ สิบสาม
ครับ ซึ่งก็ได้แก่ว่ายน้ำ กรีฑา อีสปอร์ต ฟันดาบ ยิมนาสติก ยูยิตสู คิกบ็อกซิ่ง เทควันโด ขี่ม้า เจ็ตสกี ไตรกีฬา เทคบอล แล้วก็วอลเลย์บอลครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกีฬาสากลที่ไม่ได้มีประเด็นทับซ้อนทางวัฒนธรรมมากนัก
จากที่เคยส่งแข่งหลายสิบประเภท เหลือแค่ สิบสาม ประเภท ผลกระทบเชิงตัวเลขนักกีฬานี้น่าจะมหาศาลเลยนะคะ
มหาศาลจริง ๆ ครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ถ้าเราดูข้อมูลเดิมจากมติชน จะพบว่าตอนแรกกัมพูชาเตรียมส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า คน
พันห้าร้อย เลยเหรอคะ
ครับผม ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากเป็นอันดับ สี่ ของทุกชาติที่เข้าร่วมเลยทีเดียว แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงจังในการแข่งขันครั้งนี้เลย
หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า คน แล้วพอถอนตัวไป สิบ ชนิดกีฬา ตอนนี้ตัวเลขคาดการณ์น่าจะเหลือประมาณเท่าไหร่คะ
ทางสยามสปอร์ตได้ประเมินสถานการณ์ไว้นะครับว่าจำนวนนักกีฬาของกัมพูชาที่เหลืออยู่ น่าจะลดลงไปอย่างฮวบฮาบเลย คือคาดว่าจะเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย คน หรืออาจจะมากกว่านั้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ
โห จากพันห้าเหลือไม่ถึงร้อย นึกภาพไม่ออกเลยว่าบรรยากาศในแคมป์กีฬากัมพูชาตอนนี้จะเป็นยังไง คือมันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่หายไป แต่มันคือความฝันของนักกีฬาเป็นพันคนเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เราต้องไม่ลืมว่าเบื้องหลังตัวเลขเหล่านี้ คือนักกีฬาแต่ละคน พวกเขาฝึกซ้อมมา สอง ปี สาม ปี หรือ สี่ ปี เพื่อเวทีนี้โดยเฉพาะ การตัดสินใจทางการเมืองเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงโอกาสครั้งเดียวในชีวิตของพวกเขาที่หายไปในพริบตาเลย นี่คือด้านที่น่าเศร้าที่สุดของเรื่องนี้ครับ คือผลกระทบต่อตัวบุคคลที่ตั้งใจจะมาแข่งขันด้วยจิตวิญญาณของนักกีฬาจริง ๆ
น่าเห็นใจนักกีฬามาก ๆ เลยค่ะ กลับมาที่การตัดสินใจของฝั่งกัมพูชา เหตุผลอย่างเป็นทางการที่เขาให้ไว้ในจดหมายคืออะไรคะทำไมถึงตัดสินใจถอนตัวจากกีฬาหลายประเภทขนาดนี้
ตามเนื้อความในจดหมายที่อ้างอิงโดยสยามสปอร์ตนะครับ เหตุผลหลักที่ทางกัมพูชาชี้แจงก็คือ ความกังวลด้านความปลอดภัย
ความปลอดภัย
ใช่ครับ โดยให้เหตุผลว่าต้องการปกป้องนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ของตนเอง ซึ่งก็ดูเป็นเหตุผลที่สอดคล้องกับสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดน ที่ได้กล่าวไปตอนต้น
ที่คุณบอกว่าเหตุผลคือความปลอดภัย แล้วก็มีเรื่องศักดิ์ศรีเข้ามาด้วย แต่ในโลกการทูตคำพวกนี้มักจะเป็น code word สำหรับเรื่องอื่นหรือเปล่าคะ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่านี่ไม่ใช่แค่ข้ออ้างทางการเมืองล้วนๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงอยู่ที่ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือรายละเอียดที่แหล่งข่าวจาก Line Today ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับถ้อยคำที่ใช้ในแถลงการณ์ซึ่งมีการอ้างถึงเรื่อง ศักดิ์ศรีและความปลอดภัย แม้ว่าเจ้าภาพอย่างไทย จะเน้นย้ำและรับรองในด้านนี้มากเพียงใดก็ตาม
เดี๋ยวนะคะ พอมีคำว่าศักดิ์ศรีโผล่เข้ามาเนี่ย เรื่องมันไปไกลกว่าแค่ความปลอดภัยทางกายภาพแล้วนะคะ มันกลายเป็นเรื่องของหน้าตาของประเทศไปเลย
ถูกต้องครับ การใช้คำว่าศักดิ์ศรีเข้ามาด้วย มันบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าประเด็นนี้มันเชื่อมโยงไปถึงความรู้สึก ความภาคภูมิใจและเกียรติภูมิของชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันทำให้เห็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้ มีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในระดับชาติเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญ และอาจเป็นการตอบสนองต่อสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกันจากเหตุการณ์ที่ชายแดน มันคือการประกาศจุดยืนว่า ศักดิ์ศรีของชาติสำคัญกว่าการเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งเป็นสารที่แรงมากครับ
แล้วในมุมมองของกัมพูชาเอง การทำแบบนี้มันส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของเขาในประเทศตัวเองไหมคะ หรือว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน
เป็นไปได้สูงครับว่าการตัดสินใจนี้อาจจะเป็นที่นิยมในหมู่ประชาชนชาวกัมพูชาบางกลุ่ม คือการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวต่อไทยในประเด็นที่เกี่ยวกับศักดิ์ศรีของชาติเนี่ย มักจะเป็นวิธีที่รัฐบาลใช้เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม แล้วก็สร้างความสามัคคีภายในประเทศได้เสมอ ดังนั้นการตัดสินใจนี้อาจมีเป้าหมายทางการเมืองภายในประเทศซ่อนอยู่ด้วย คือการแสดงให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลของพวกเขากล้าหาญและไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ว่ามันซับซ้อนกว่าที่เห็นจริง ๆ แล้วการถอนตัวโดยเฉพาะในกีฬาสำคัญสำคัญอย่างฟุตบอล มันส่งผลกระทบต่อการแข่งขันที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะ
ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ทันทีที่สุดก็คือในกีฬาฟุตบอลชายครับ อ้างอิงจากสยามสปอร์ตการถอนตัวของทีมชาติกัมพูชาทำให้สายการแข่งขันที่ถูกจับสลากไว้แล้ว เกิดปัญหาขึ้นมาทันที โดยเฉพาะในกลุ่ม A ซึ่งเดิมทีมี สาม ทีมคือ ไทยเจ้าภาพ ติมอร์เลสเต้ แล้วก็กัมพูชา ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ สอง ทีม
เท่ากับว่ากลุ่ม A ก็จะกลายเป็นแค่การแข่งนัดเดียวระหว่างไทยกับติมอร์เลสเต้เพื่อหาทีมเข้ารอบเลยสิคะ แบบนี้มันก็ดูไม่สมดุลอย่างรุนแรงเลย
ใช่ครับ แล้วมันสร้างปัญหาให้กับผู้จัดการแข่งขันอย่างมาก สิ่งที่น่าจะตามมาก็คือ สหพันธ์ซีเกมอาจจะต้องพิจารณาเรื่องการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลชายใหม่อีกครั้ง
อ๋อ ต้องจับใหม่เลย
ครับ เพื่อให้การแข่งขันสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างเหมาะสมและยุติธรรมกับทุกทีม ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบต่อโปรแกรมการแข่งขัน แล้วก็ตารางเวลาโดยรวมทั้งหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นความวุ่นวายในระดับโครงสร้างการแข่งขันเลยครับ
ในฐานะเจ้าภาพแน่นอนว่าเราได้รับผลกระทบไปเต็มๆ แล้วท่าทีของฝ่ายไทยต่อเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ เรามีการตอบสนองต่อการตัดสินใจของกัมพูชาอย่างไร
ฝ่ายไทยมีท่าทีที่ระมัดระวังและก็เป็นไปในแนวทางการทูตอย่างมากครับ ซึ่งถือว่าเป็นการรับมือที่สุขุมรอบคอบ จากคำให้สัมภาษณ์ของนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ที่ปรากฏในข่าวมติชน สามารถสรุปจุดยืนของไทยได้เป็น สอง ประเด็นหลักๆ คือ หนึ่ง ไทยเราไม่อยากให้นักกีฬาต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับปัญหาทางการเมือง เพราะเจตนารมณ์ของกีฬาคือการสร้างมิตรภาพ และ สอง ซึ่งสำคัญมากก็คือ การตัดสินใจว่าจะอนุญาตให้กัมพูชาเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาที่เหลืออยู่หรือไม่นั้น เป็นอำนาจของสหพันธ์ซีเกมส์ไม่ใช่ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ
ทำไมถึงต้องเน้นย้ำประเด็นนี้เป็นพิเศษคะ ว่าอำนาจการตัดสินใจไม่ให้ของไทย
ก็นี่คือการแสดงบทบาททางการทูตที่ชาญฉลาดครับ สหพันธ์ซีเกมส์คือองค์กรกลางที่ดูแลการแข่งขันทั้งหมดสำหรับทุกชาติสมาชิก การที่ไทยผลักดันให้การตัดสินใจเป็นอำนาจของสหพันธ์ ก็เท่ากับการวางตัวเป็นกลางไม่ใช้อารมณ์ตอบโต้ หากไทยในฐานะเจ้าภาพเป็นฝ่ายประกาศก่อนว่าจะไม่ให้กัมพูชาแข่งขัน หรือแสดงท่าทีใด ๆ ที่เป็นการตัดสินใจแทน มันอาจจะถูกมองได้ว่า เป็นการใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้อง หรือเป็นการเอาคืนทางการเมืองผ่านเวทีกีฬา ซึ่งจะทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีก การทำแบบนี้จึงเป็นการรักษาหลักการ และไม่ตกหลุมพรางของความขัดแย้งที่อาจถูกยั่วยุขึ้นมาครับ
เป็นการไม่เอาตัวเองไปเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง แต่ให้กลไกที่เป็นกลางจัดการไป ซึ่งก็ดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ เอาละค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ไล่เรียงกันมา พอจะสรุปภาพรวมได้ว่า สถานการณ์วิกฤตซีเกม สองห้าหกแปด ครั้งนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากความขัดแย้งทางการเมืองบริเวณชายแดน ซึ่งบานปลายมาสู่การตัดสินใจถอนตัวครั้งใหญ่ของนักกีฬากัมพูชา โดยใช้เหตุผลเรื่องความปลอดภัย แต่แฝงไปด้วยนัยยะเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อรูปแบบการแข่งขัน และที่สำคัญที่สุดคืออนาคตของนักกีฬานับพันคนค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันสะท้อนให้เห็นความจริงที่ว่า สนามกีฬาไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ปลอดจากการเมืองเสมอไปอย่างที่เราคาดหวังครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ กีฬากำลังกลายเป็นภาษาทางการทูตในรูปแบบใหม่ การถอนตัวจากกีฬาบางประเภทก็เปรียบเสมือนการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ การตัดสินใจเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมก็เหมือนการประกาศจุดยืนทางการเมือง มันเป็นเวทีของการแสดงออกซึ่งอำนาจแบบอ่อน หรือ soft power ที่ทุกชาติต่างก็ใช้ประโยชน์จากมันครับ
นั่นสินะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องแพ้ชนะ แต่เป็นเรื่องของการส่งสารระหว่างประเทศไปแล้ว สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งไว้ให้ขบคิดกันต่อก็คือ ในยุคที่ซอฟต์พาวเวอร์และภาพลักษณ์ของชาติมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดแบบนี้ เราจะได้เห็นกีฬาถูกใช้เป็นสมรภูมิของการเมืองและความภาคภูมิใจแห่งชาติบ่อยขึ้นหรือไม่ และเมื่อถึงจุดนั้น จิตวิญญาณดั้งเดิมของการแข่งขันที่เน้นเรื่องมิตรภาพและความสามัคคี จะยังคงหลงเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนคะ